ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียว เดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป เพลงนี้พูดนิดนึง หลายๆคนคงจะชอบท่อน intro ของเพลงนี้ อ่าที่มันเล่นว่า เนี่ยท่อนเนี้ยอ่า ทีนี้เราจะมาเล่นยังไงให้มันง่ายๆเพราะจริงๆแล้วมันเล่นไม่ง่ายไง เราจะเล่นให้มันง่ายลงก็คือ เราจะแกะเฉพาะเสียงที่เราได้ยินชัดๆจากตัวเมโลดี้มันแล้วก็ส่วนเรื่องคอร์ดเราก็จะเล่นตามความถนัด ถนัด ผมนะอ่า ปรับให้มันง่ายคือเล่นเหมือนเล่นเหมือนไม่ได้อะเล่นไม่เป็น เออ นะมันคือเล่นเหมือนเขาแล้วมันยาก ก็เลยปรับให้มันง่ายๆเล่นง่ายๆ เราจะจำทำนองมาติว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 แล้วเราก็มาหาเลยครับติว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  ติวเอ๊ะเจอหมดแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างที่ อ่าตัวนี้ ช่องที่ช่องที่สี่สายสามเป็นตัวแรกติว อ่ะ ต่อไปติวอ่ะติว ช่องที่ ช่องที่สามสายสองติวติวอ่ะต่อไปติวติว ช่องที่สาม เออช่องที่สองสายสามอ้าวงงติวติวติวสามตัวแล้วติวติวติว เวลาเล่นจริงจะเล่นสไลด์ อย่างนี้ก็ได้จะได้เสียงไพเราะได้เสียงของสไลด์ เธอเข้ามากระชากหัวใจ อ่า ได้สามตัวแล้ว ต่อไปติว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 ล่ะ อ่า จริงๆมันจะเป็นติวก็คือติวติวติวครบแล้วต่อไปติวสายสามไม่ต้องกด ติวติว ติวติวติวเห็นไหมติวติวสายสายสามช่องที่ สองอ่ะติวติวต่อไปติวติวเนี่ยถ้าในเพลงจริงมันจะเป็นเสียงสไลด์ แต่ผมจะเล่นให้มันง่ายกว่านั้นติวติวติวสายสองไม่ต้องกด ตัวสุดท้ายสายสามไม่ต้องกด อ่ะอีกทีหนึ่งติวติว ติว ติว ติวที่เดิมสายสองติวสายสามติว ติวติวติว ติวติว ติวติวแล้วก็ลงคอร์ด อ่ะมันก็คือคอร์ด G นั่นแหละ แต่เป็นคอร์ด G ที่มีการเติมตัว D โน้ตตัว D ไปอีกตัวหนึ่งเสียงมันจะหวาน เสียงมันเพราะขึ้นนะผมว่าเพราะเพราะกว่า G ปกติ นี่ G G เติม D เข้าไป จะจับ G ปกติใครจับ G ปกติได้เนี่ยที่เขาจับอย่างนี้ห้า หก หนึ่ง เราก็จะเติมตัว D เข้าไปก็คือสายที่สองช่องที่สามนั่นแหละ ทีนี้จะใช้นิ้วก้อยก็ลำบากก็ใช้นิ้วนางแทนนิ้วก้อยลงมาข้างล่างอ่า อ่าแล้วก็ดีดสายเบส เบสดึงดึงเบสดึงดึงอ่ะใครไม่เคยดึงจะได้ดึงวันนี้อ่าดึงสาม สอง หนึ่งพร้อมกัน นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง ล็อกไปเลยชี้กลางนาง ช่วงแรกๆให้ล็อกก่อนแต่ต่อไปสามนิ้วเนี้ยมันจะมีความฟรีมากมันจะกระโดดขึ้นกระโดดลงได้แล้วแต่จะสลับยังไงก็ได้เบสจำเบสให้ได้เบสตัว G อยู่สายที่หก สายที่หกช่องที่สามนี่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 ตัวนี้อ่าเบสดึงดึงอ่า ดึงดึงอ่าแล้วก็เบสดึงดึงได้ปุ๊บหกดึงดึงต่อไปลงคอร์ด D ก็เบสดึงดึงเหมือนกันแต่คอร์ด D ของเพลงนี้ มันจะเป็นคอร์ด D ในรูปแบบ D on F sharp ก็คือ D แต่เล่นเบสตัวอื่นซึ่งไม่ใช่ D เอ๊ะหน้าตาของรูปร่างคอร์ดมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท คอร์ดแท็บ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะขอบคุณครับ นี่ G เพลงนี้เป็นเพลงสี่จังหวะถ้ามีสองคอร์ดอยู่ก็แสดงว่าเล่นอย่างละสองน่าจะเล่นอย่างละสองอ่ะ G สองที D สองที ไม่ใช่เล่น D แล้วไปเล่นคอร์ด F sharp อีกนะ อันนี้คือคอร์ดเดียวกันคอร์ด D on F sharp หน้าตาเป็นอย่างนี้ D slash F sharp ดูคอร์ดต่อไปด้วย C major เซเว่นอ่านว่า C major เซเว่นคอร์ดเนี้ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงมันจับง่ายกว่าคอร์ด C ปกติครับเสียงจะไพเราะเสียงหวานมากอ้าวคอร์ด D on F sharp แล้วก็เล่นเบสดึงดึงเบสสายหกเบสดึงดึง อ่าดึงดึงอ่ะดึงที่เดิมสาม สอง หนึ่ง เอาใหม่ ค่ะทีนี้พอถึงตรงนี้ปุ๊บใครลืมเราก็เล่นทวน อ้าวลืมเลยเห็นไหม อ่าทีนี้ไอ้ C ไอ้ C เนี่ยตัวต่อไปเอาเอาใหม่ เบสดึงดึง รู้สึกจะดึงเร็วไปดึงให้มันช้ากว่านี้ เออดี ต่อไป C C ใครจับ C ได้จับ C เลยนี่ C ปกติสอง สี่ ห้า C major เซเว่นตะเกีย จับง่ายกว่าอีกครับก็แค่ปล่อยนิ้วชี้จบแล้ว เหลือสี่กับห้า ช่องที่สองช่องที่สาม สายสี่สายห้า เป็น C major เซเว่นก็เล่นเบส แต่เบสของคอร์ด C เนี่ยมันจะอยู่ C major เซเว่นเนี่ยนะจะอยู่สายห้าช่องที่สามนี่ตัว C อยู่นี่ตัว C นี่นิ้วนางเราอะ เบส แต่เนี่ยผมอยากให้ดึงเป็นสี่ สาม สอง อยากให้สายสองอะเสียงมันออกชัดๆเพราะอะไรเพราะว่าคอร์ดเขาบังคับไม่งั้นเขาจะยกนิ้วชี้ออกเหรอ เพราะเขาต้องการเสียงสายสองไง ดังนั้นนิ้วเนี้ยก็ยกมาทั้งพวงเลย ใช้คำว่าพวง ยกใช้ ยกมาทั้งทั้งยวงอ่ะทั้งยวง ยกมาทั้งยวงเลยปุ๊บ เบสปึ้มปึ้ม สี่สามสองเอาใหม่ อ่าอันนี้อีกอันหนึ่งที่ต้องสนใจมันเลยอันนี้คอร์ด C จบไปใช่ไหมเบสสี่สามสองอ่าทีนี้ ผมต้องรีบพูดนะเพราะเวลาหมดแล้ว อ่าทีนี้ คอร์ด จำได้ติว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 แรกอยู่ไหนติวแรกอยู่สายสี่ ช่องที่สอง ติวต่อไปสายสามหมดเลย อ่า สี่สี่อันเดียว ต่อไปสามติว ติวนี่สายสามเปล่าแล้วก็ติวลงช่องที่สองสไลด์มาช่องหนึ่งติว สไลด์กลับติวติวแล้วก็ลงคอร์ด คอร์ดเหมือนเดิม ไอ C สุดท้ายผมอยากให้เล่นแบบนี้ อ่าก็คือกรีดคอร์ดแล้วค่อยร้อง เธอเข้ามากระชากหัวใจ อ่าได้ไหม นะ หมดเวลาแล้วก็อันนี้ C สุดท้าย สรุปสรุปเลย เราจะเล่น ก็คือจำเบสให้ได้ G เบสสายหก ดึงดึงอ่าคอร์ด D on F sharp ใช้เบสสายหกกันเบสดึงดึง อ่าคอร์ด C major เซเว่นก็เบสดึงดึงเบสดึงดึงแต่อันนี้จะมาดึงขึ้นมาสี่ สาม สองดึงดึง แล้วก็ใส่ตัวเนี้ยตึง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 ไอ้ตึมตึมเล่นอยู่ทั้งสี่กับสายสามหาเอา เล่นตัวแรกกับสายสี่ที่เหลือสายสามหมดเลยตึมตึมตึมสไลด์ตึมตึมตึมแล้วก็เล่นอีกรอบหนึ่ง เบส ดึงดึง อ่าอันสุดท้ายเบสดึงปึ้งจบ จบ intro แล้วเห็นไหม ไม่ยากไม่ยาก ปรับเป็นของเราซะมันก็ไม่ยากแล้วสำหรับเรื่องชุดคอร์ดเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงคีย์ G ถามว่าคอร์ดยากไหม ถ้าตั้งใจจริงๆฝึกได้ ตอบว่ายากกันแล้วกันแต่ถ้าตั้งใจจริงๆฝึกได้ เพลงนี้ ถามว่าผมทำไมไม่เล่นตรง intro ผมเล่นนะผมเอามาเล่นจบไง นี่ผมเล่นจบแบบนี้เพราะว่าผมชอบท่อนฮุกเอาท่อนฮุกขึ้นมาก่อน เพลงนี้จริงๆแล้วกีตาร์ตั้งสายปกติเลยครับแล้วก็เล่นชุดคอร์ดคีย์ G เอาปิ้นมาแล้วก็เล่นเลย คอร์ด tab นะครับ แต่ของผม drop สายนะเพราะว่าผมร้องไม่ไหว นี่เสียงหมดแล้ว ก็ จบเลย เราสัญญากันแล้วว่าเราจะฝึกไปพร้อมๆกัน ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย เราจะหัดไปพร้อมๆกัน ผมทำคลิปตั้งใจเพื่อ คนที่เพิ่งฝึกกีตาร์โดยเฉพาะเลยนะ เพื่อคุณเลย โอเคครับจบ